นี่กลับมาแล้วนะครับ ก็อันนี้มาเจาะลึกกันนะครับว่ากิจกรรมอีเวนต์ eFootball Championship สองพันยี่สิบห้า Open นี้เล่นยังไงทำยังไงนะครับ อีกครั้งเกริ่นก่อนให้ฟังนะครับว่าอีเวนต์นี้คืออีเวนต์ที่เราจะคัดคนไปแข่งกันจริงๆที่ประเทศญี่ปุ่นนะฮะ ก็ปีที่แล้วมีเด็กไทยติดไปถึงสี่คนนั่นเอง ปีนี้ขอให้มีอีกสักสี่เป็นแปดไปเลยนะจ๊ะ มาดูกันนะครับ ก่อนอื่นกดเข้าไปเลยนะครับที่ตัวอีเวนต์นะฮะ แล้วก็นี่จะขึ้นหน้าตาแบบนี้นะครับ นี่ตอนนี้เป็น Open First Qualify นะครับ คือการแข่งขันรอบแรกนั่นเอง มีเวลาทั้งหมด เจ็ด วันนะครับ นี่รายละเอียดก็คือนี่อีเวนต์แรกนะครับ มีเวลา เจ็ด วันใช้ Dream Team แข่งทั้งหมดนะครับ นี่อ่านี่ใช้ Dream Team หมดเลยนะโอเค กดเข้ามานะครับ นี่ทีมจะบอกว่า challenge แรกนะครับ เก็บให้ได้อย่างน้อย หนึ่ง แต้มภายใน ห้า แมตช์นะครับ challenge ที่สอง เก็บให้ได้ สาม แต้มขึ้นไปภายใน ห้า แมตช์ challenge ที่สาม เก็บไปได้ หก แต้มขึ้นไปภายใน ห้า แมตช์เช่นกันนะครับ นี่แล้วก็จะมีรางวัลนะครับ หนึ่งพัน eFootball Point มี หนึ่งแสน จี พี มี หนึ่งร้อย coin ด้วยนะครับ ก็ไปทำกันได้นะครับ มีเวลา เจ็ด วันก่อนที่จะเริ่มรอบที่สอง ซึ่งเป็น Ranking Event นะครับ Ranking Event นั่นก็เหมือนทุกครั้งนะครับ จะเป็นอีเวนท์ที่ให้เราเก็บคะแนน สิบห้า แมตช์ล่าสุดนั่นเอง ทำคะแนนให้ได้เยอะที่สุด แต่ว่าอีเวนต์นี้จะเริ่มวันที่ เจ็ดถึงเก้า นะครับ อ่า เจ็ดถึงเก้า กุมภาพันธ์ก็เดี๋ยวรอจบอีเวนต์แรกนะครับ แล้วเดี๋ยวมาอัปเดตกันอีกทีนะจ๊ะ ใครสงสัยอะไรคอมเมนต์มาถามได้ แล้วจะมาตอบนะจ๊ะ